ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม อาจารย์ก้าวบ้านโคกกระพือนะครับ วันนี้กระผมมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ อันนี้ชื่อว่า ต้นเมียดนะครับ ส่วนเขมรสุรินทร์บ้านเรา เรียกว่า เดิมพะเงียบ อันนี้สรรพคุณก็เป็นยาแก้โรคตานสานะครับ ซึ่งจะใช้ราก ของต้นเมียดนะครับ เอาไปฝน ทาลิ้นเด็กนะครับ ที่เป็น ตานสานะครับ ขึ้นขาวขึ้นฝ้านะครับ ส่วน สรรพคุณอื่นอีกก็น่าจะมีอีกนะครับ เข้าไปดูในตำรายา ใน Google ก็ได้นะครับ ต้นเมียดนะครับ อันนี้เวลา สรรพคุณ เวลาคน จะเอาไปใช้นะครับ ก็ต้องเอารากนะครับขุดเอาราก เอาไปฝนนะครับ เป็นยา แก้ตานสานะครับ เวลาเด็กทารกขึ้นขาวนะครับ ลิ้นขึ้นขาวขึ้นฝ้านะครับ เอารากของต้นเมียดนะครับ เอาไปฝน แล้วก็เอา ทาลิ้นเด็กนะครับ ซึ่งเข้าร่วมกับตัวยาอื่นอีกนะครับ อันนี้ ประโยชน์อื่นๆก็มีอีกมากมายนะครับ เช่นเอาไปปลูกถั่วก็ได้นะครับ ให้ถั่วมันขึ้นนะครับ ถั่วจะขึ้นดี ครับผมขอแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ต้นเมียด ภาษาเขมรสุรินทร์บ้านเราเรียกว่า ดำเงียบ ครับ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง